ว่าป้าตายแล้วอ่ะบอกว่าป้าบ่มีอย่างเสียให้ป้าบ่ต้องรักษาให้กลับมาตายบ้าน อ่าป้าขอแนะนำตัวเลยจ้าป้าซื้อก้อนท้องแสงนวลจ้า ซื้อเล่นซื้อก้อนจ้าตอนนี้ป้าก็อายุไอ้สี่สิบแปดแล้วจ้าเฮ็ดปุ๋ยจ้า แต่ว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดหรอกจ้ามีลูกน้องจ้าเป็นเจ้าของกิจการนะจ้า ไทรอยด์ตอนนี้มาลงปอดแล้วจ้าระยะสุดท้ายแล้วจ้าแล้วพอดีหมอเอาเนื้อไปตรวจ พบว่าเป็นมะเร็งอะจ้ะ ไปรักษาอยู่พระนั่งเกล้ามาพักหนึ่งจ้ะเขาว่าป้าเป็นมะเร็งแล้วก็ตอนนี้ มันลามไปอยู่ปอดแล้วจ้ะสองข้าง เป็นระยะสุดท้ายแล้วจ้ะ พาตอนแล้วเพิ่นให้กลับมารักษาตัวอยู่บ้านจ้ะมารักษาอยู่ศูนย์มะเร็งลพบุรีอะจ้ะว่าป้าตายแล้วอะบอกว่าป้าบ่มีอย่างเสียให้ป้าบ่ต้องรักษาให้กลับมาตายบ้านพี่น้องป้าก็เอาป้ากลับมาตายบ้านแต่ว่าป้าบ่ตายป้าได้ยาตัว EV9 นี่แหละจ้ะป้าเลยอยู่ได้อีกนานพอดีป้าไปเปิดโทรศัพท์เบิงเห็นเพิ่นโฆษณาป้าก็เลยเอามากินเบิงอะจ้ะลองมากินเบิงก่อนที่แรกก็สั่งมาก่อนหากล่องอะจ้ะแล้วบัดทีนี้ป้าว่ามันกินดีป้าก็เลยสั่งมากินเรื่อยๆจ้ะ ตอนนี้ป้าก็กินผลิตภัณฑ์อีวีนานี่แหละจ้ะกินมาตลอดเลยจ้ะว่าเอายาตัวอื่นเลย ตอนนี้ป้าบอกตรงๆเนาะหมอศูนย์มะเร็งป้าก็ไม่ได้ไปแล้วป้ากินตัวนี้ตัวเดียวเลยป้าไม่ได้ไปแล้วศูนย์มะเร็งอ่ะ สองปีแล้วไม่ได้ไปเลย เพราะตัวนี้มันเอาเฮาอยู่อ่ะขั้นสุดท้ายยังอยู่ได้ตั้งนานแล้ว ดีขึ้นมากเลยมีมีแฮงแล้วก็บ่บ่อ่อนเพลีย แล้วก็แบบว่าเฮาเฮ็ดหยังก็คล่องอ่ะ แต่ป้านี่เป็นคนพิการเนาะคานหยังก็ลำบากพอกินยาตัวนี้ไปแล้วก็คานง่าย คานคล่องแบบว่าเฮามีแฮงขึ้นอ่ะ มีแฮงสู้กับโรคอ่ะป้าเกิดจากอุบัติเหตุจ้ะไม่ได้เกี่ยวกับโรคป้านานแล้วตั้งแต่อายุสิบสองตอนนี้ป้าก็อายุสี่สิบแปดแล้วจ้ะป้าอยากบอกต่อทุกคนว่าใครเป็นเหมือนป้าเนี่ยให้กินเถอะจ้ามันไม่ได้แพงดอกจ้าป้ากินมาตลอดระยะนี้ป้ากินมาแบบว่าป้าแนะนำญาติผมนี้ญาติป้าที่เป็นมะเร็งเนี่ยเขาก็กินต่อเนี่ยสั่งมาทีนึงสิบสองกล่องสั่งมาทีนึงเป็นโหลเลยจ้าตัวนี้ดีแท้ EV9 เนี่ยจ้ะ